จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุดรมีชัย ราชอาณาจักรกัมพูชา ได้ขยายเวลาเปิดจุดผ่านแดนถาวรช่องสะงำ อำเภอภูสิงห์ไปอีก 2 ชั่วโมงครับ เพื่อที่จะหนุนการค้าและก็การท่องเที่ยวระหว่างกัน วันนี้ครับนายอนุพงศ์สุขสมนิตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษราชอาณาจักรไทย และนายเมียน จันยาดา ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัย ราชอาณาจักรกัมพูชา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ก็ได้ร่วมกันตัดริบบิ้นเพื่อยืนยันการขยายเวลาเปิดจุดผ่านแดนถาวรช่องสะงำ อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษออกไปนะครับ ซึ่งจากเดิมกำหนดเปิดในเวลา 7 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ก็ได้ขยายออกไปอีกครับจำนวน 2 ชั่วโมง จากเวลา 7 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาเป็น 7 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการรองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจ การค้าและการท่องเที่ยวร่วมกันของทั้งสองประเทศครับ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2567 ครับ ทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้ประกาศการขยายเวลาเปิดจุดผ่านแดนถาวรช่องสะงำ อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นเขตรอยต่อช่องจวมครับ กับอำเภออันลองเวงของจังหวัดอุดรมีชัย ราชอาณาจักรกัมพูชาครับ เนื่องจากว่าการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ การค้า การสาธารณสุขและการท่องเที่ยว จึงได้มีการขยายเวลาเปิดจุดผ่านแดนถาวรช่องสะงำ อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นไปอีก 2 ชั่วโมง เป็นเวลา 7 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาของทุกวัน ทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศครับ ทางด้านนายอนุพงศ์สุขสมนิตครับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็บอกว่า นับว่าเป็นความร่วมมือของทั้งสองประเทศ ที่จะร่วมกันรองรับครับการเจริญเติบโตด้านเศรษฐกิจ การค้า การสาธารณสุข และการท่องเที่ยว ที่สำคัญนะครับ การขยายเวลาเปิดจุดผ่านแดนถาวรช่องสะงำเพิ่มขึ้นอีก 2 ชั่วโมง ก็จะทำให้ทางจังหวัดศรีสะเกษมีการขยายตัวทางการค้าร่วมกันมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้ครับนักท่องเที่ยวก็จะมีความสะดวกสบายมากขึ้น ที่สำคัญความก้าวหน้าด้านการแพทย์ในการรักษาผู้ป่วย ก็จะสามารถรองรับผู้ป่วยจากประเทศเพื่อนบ้านได้มากขึ้น ขณะเดียวกันนะครับยังเป็นเส้นทางเชื่อมโยงการเข้ารักษาผู้ป่วยไปยังจังหวัดใกล้เคียงได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพกิตภาสกล้วยนิดข่าว สุพิชัยหลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน